นอยอ่ะคือทำทุกทางเลยทั้งนอนเยอะกินน้ำเยอะใช้มาร์กเอยอะไรเอยใต้ตาก็ไม่หายคล้ำสักทีตักหาข้อมูลเจอว่าที่DivaDi คลินิกเนี่ยแก้ปัญหาใต้ตาคล้ำได้
สาเหตุหนึ่งเกิดจากตัวหน้าเราขาดคอลลาเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเติมคอลลาเจนกลับเข้าไปนะครับ หลังฉีดเราก็จะได้ดูสดชื่นกันเลย อันนี้ก็กำลังจะฉีดบริเวณร่องแก้มนะครับ หลังจากที่เราฉีดบริเวณ mid face แล้วก็ร่องแก้มก็ดีขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเราฉีดร่องแก้มมันก็จะยิ่งดีขึ้นอีกนะครับ ก็อันนี้คือข้อดีในการฉีดโดยใช้เข็มทู่นะครับ โอกาสที่จะเขียวช้ำเหมือนเข็มคมก็จะน้อย แล้วก็ปลอดภัยกว่าเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ทำการฉีดบริเวณหน้าแก้มใต้ตาร่องแก้มนะครับ เพื่อกระตุ้นสร้างคอลลาเจน แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ กระตุ้นสร้างคอลลาเจนเต็มที่ผิวมันจะฟูมากกว่านี้ ก็จะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ หลังจากที่ฉีดเราก็เห็นแล้วว่าสดชื่นขึ้นทันทีเลยนะครับ
คุณหมอแบบให้คำปรึกษาได้อย่างสบายใจ แล้วก็ตรงจุดคุณหมอแบบไม่ยัดเยียดแล้วก็ให้ทางเลือกของเรานะแล้วคือหมอบอกว่าไม่บวมไม่ช้ำสามารถทำงานต่อได้ ซึ่งอันนี้ก็คือเลิศดี